ต้นมากเลยเราจะรวยแล้วเราจะรวยแล้ว ผมถามรวยเรื่องอะไร บอกเนี่ยโหธุรกิจเนี่ยมาใหม่เลยกิฟฟารีน มันสามารถที่จะสร้าง มรดกให้ลูกได้เลย เติบโตได้ทันทีเลยบอกโหเนี่ยผมตื่นเต้นมากเลยสินค้ามี คนนี้นะครับผมก็เลยบอกว่าเฮ้ย เอามึงรวยไปคนเดียวแล้วกัน <laughs> ให้มึงทำไปคนเดียวแล้วกันนะครับแล้วเขาก็ทำจริงๆครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เติบโตจากกับกิฟฟารีนเนี่ยเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ จากขี่มอไซค์เนี่ย ทุกวันนี้นะครับ เขามีรายได้จากกิฟฟารีนเนี่ยเดือนหลายแสน ส่งลูกเรียนต่างประเทศ ใช่ไหมฮะแต่ผมเนี่ยก็ทำอีกอาชีพหนึ่ง ก็สำเร็จเช่นเดียวกันฮะ แต่อะไรรู้ไหมครับ ผมสำเร็จแบบว่า มันไม่สำเร็จชั่วโคตรอ่ะ ถูกไหมฮะแต่ว่าของรุ่นน้องผมคนนี้เขาสำเร็จแล้วเขาสำเร็จเลย เขาส่งต่อให้ลูกเขาได้ ทุกวันนี้เขาไม่ต้องทำอะไรเขาไม่ต้องเดือดร้อนเขาไม่ต้องเหนื่อย เขาก็สามารถอยู่ได้สบายๆ ถูกไหมครับ แต่ของผมเนี่ยถ้าผมหยุด รายได้หายทันที เห็นไหมครับมันต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะเหนื่อยทั้งทีเนี่ย เราทำไมไม่เหนื่อยแล้วให้มันเสร็จน่ะ ถูกไหม ไม่เหนื่อยให้มันเสร็จ เพราะฉะนั้นเพื่อนรุ่นน้องผมคนนี้จึงเป็นตัวอย่าง ผมก็เลยอยากจะนำสิ่งเหล่านี้ มาบอกกับรุ่นน้องหลังๆเนี่ยนะครับ ให้เลือกให้ถูก ขยันให้ถูกที่ แล้วคุณจะสบายชั่วโคตร ถูกไหมฮะ รุ่นน้องผมคนนี้เขาชื่อ สกาละพืชพิสุทธิ์
พี่ครับคุณสักการะเป็นคนที่ทำให้หมอให้หมอต้อยมาบรรยายรายได้หลักแสนที่นี่ครับ
ครับ
สักการะผู้พิสูจน์เป็นวันนั้นน่ะหมอไปกรุงเทพแล้วคุณสักการะน่ะเขาบอกวิคอมตกคุยกับเพื่อนเขาเนาะเดือนนี้ได้แค่แสนกว่าเองนะครับ
โอ้โห
ใช่หมอก็เลยให้หมอต้อยมาบรรยายที่จำได้ไหมเมื่อเช้า นั่นแหละครับคือคุณสักการะคนเดียวกันนั่นแหละครับ
นั่นนะครับนั่นคือรุ่นน้องผมเขาเป็นทหารเรือ แล้วเขาตื่นเต้นเขามาชวนผมในวันนั้นน่ะ แล้วผมก็ไม่สนใจบอกมึงรวยคนเดียวเถอะ แล้วเขาก็รวยคนเดียวจริงๆ นะครับอันนี้วันนี้ผมก็เลย มาเจอคุณเชครับเมื่อ 5-6 ปีก่อนนู้น ก็ ลองทำดูนะครับลองดูแต่บังเอิญว่าตอนนั้นเนี่ย ออนไลน์ยังไม่รุ่งเรืองขนาดนี้ ผมก็เลยหยุดไปท่องยุทธจักรอยู่พักหนึ่ง <laughs> ตอนนั้นเป็นโกแล้วนะครับ แล้วก็เลยไปอยู่ในธุรกิจเนี่ยขายตรงแบบนี้นะเยอะแยะมากมาย ที่ไหนก็ตามนะครับที่ผมสัมผัสมา มันสู้กิฟฟารีนไม่ได้เลย จริงๆปรบมือให้กิฟฟารีน แล้วก็บอกกับ พี่ๆน้องทุกคนนะครับว่า มาถูกที่แล้วครับ ไม่ต้องไปที่ไหน ที่นี่แหละ คุณสามารถฝากชีวิตฝากอนาคต ไม่ใช่อนาคตเฉพาะตัวเราเองนะ อนาคตลูกอนาคตหลานได้เลย ชั่วโคตรครับ ครับผม